อ่ะเบิ่งรถทีมงานของซิ่งครับผม โอ้ยอันนี้นักกระสอบใหญ่เลยนี่ <laughs> ยอดเลยครับออกเดินทางครับผม โอเคนะครับผมรถคันเมื่อกี้ก็ ของแลนเขาไปยังฝั่งกัมพูชาแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็จะได้กลับมาเอาอีก เที่ยวนะครับ เพราะของยังหลายอยู่ ของยังเหลือเต็มอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาทันหรือเปล่านะครับผม นี่ก็ใส่มันเต็มเลย ติดหลังคาครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะได้ลงของแล้วครับ เดี๋ยวค่อยพบกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ